We don't need no sleep because the party don't stop. So put your hands on me and turn me on, turn me up.
สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ อยู่กับผมก๊อฟ ห้าสี่นิวัฒน์กันอีกเช่นเคยนะผมวันนี้ผมจะพาท่านผู้ชมมาชมเจ้ารถคันนี้นะฮะ Honda Accord สองจุดศูนย์ Hybrid นะครับผมคันนี้เป็นรถโมเดลปี สองพันสิบเจ็ด นะครับ เลขไมล์เพียงแค่ เก้าหมื่น กว่ากิโลเท่านั้นเอง ในส่วนของราคาจำหน่ายนะตอนนี้อยู่ที่ แปดแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะผมเป็นรถสวยๆ สภาพดีๆนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะไปทดลองขับด้วยว่าไอ้เจ้า Accord Hybrid Generation ที่ เก้า Minor Change เนี่ยมันมีจุดอ่อนตรงไหนบ้าง และที่หลายๆท่านเขาเจอกันคันนี้มีหรือเปล่า ติดตามรับชมได้เลยครับ เราจะไปกันอย่างรวดเร็วนะผมเรามาเริ่มกันที่ภายนอกกันก่อนนะผมในส่วนของภายนอกออปชันเราก็รู้อยู่แล้วนะครับไฟหน้า Full แอล อี ดี ระบบอัตโนมัติล้อมงล้อแม็กอะไรเนี่ยเราเรารู้กันอยู่แล้วนะครับเรามาดูโครงสร้างกันเลยดีกว่าอ่ะทีนี้เราขอเปิดฝากระโปรงก่อน เรามาดูโครงสร้างของเขากันเลยนะครับผมในส่วนของโครงสร้างคันนี้สภาพสวยๆเดิมๆพร้อมใช้นะครับไม่มีร่องรอยของการซ่อมแซมตัวถังนะผมฝากระโปรงไม่เคยถอดไม่เคยแกะนะครับโครงสร้างด้านล่างสภาพสวยๆนะผมไม่เคยมีการทำสีหรือว่าการซ่อมในส่วนของโครงสร้างด้านในนะครับสภาพสวยมากและเครื่องยนต์ไม่มีคราบน้ำมันเยิ้มไม่มีร่องรอยของการเปิดฝาเครื่องนู่นนี่นั่นนะครับสภาพสวยๆเลยนะผมเครื่องยนต์ขนาด สองจุดศูนย์ ลิตรรองรับน้ำมัน อี ยี่สิบ นะฮะก็พละกำลังรวมอยู่ที่ สองร้อยสิบห้า แรงม้านะครับผมแรงม้าเยอะมากนะผมและใน Accord เนี่ยเขาไม่ได้ขับเคลื่อนด้วยเกียร์นะครับผมจะอธิบายให้ฟังเดี๋ยวเดี๋ยวตอนไปลองขับจะบอกว่าเอ้ยทำไม Accord เขาถึงไม่มีเกียร์เขาขับเคลื่อนด้วยอะไรนะครับเดี๋ยวเราพาไปชมกันนะอ่ะทีนี้เรามาดูด้านข้างนะผมนะมีน้ำหยดด้วยนะฮะด้านข้างสวมใส่ล้อแม็กนะครับสวยๆเลยเป็นสี two-tone แบบนี้นะฮะก็ล้อแม็กลายสวยๆขนาดของ ล้อก็ขนาด สิบเจ็ด นิ้วนะผมระบบห้ามล้อเป็นดิสสี่ล้อนะครับช่วงล่างด้านหน้าแม็กฟอร์สันสตาร์ส่วนด้านหลัง multi-link พร้อมเหล็กกันโคลงทางด้านหน้าด้านหลังนะครับผมมือจับโครเมียมสวยๆแบบนี้มีระบบ keyless นะครับสีสันด้านข้างสวยงามมากๆนะทีนี้โครงสร้างด้านข้างล่ะเรามาลื้อดูกันเลยนะผมเราเป็นอย่างรวดเร็วนะฮะวันนี้นี่โครงสร้างด้านข้าง สภาพเดิมๆสวยๆมีมีการชนหนักพลิกคว่ำนะครับผมนะในส่วนของโครงสร้างหลังคาเดิมนะผมเม็ดอาร์ค สวยๆนะครับเรียงกันสวยงามไม่มีแผบ เรียบเม็ดอาร์คหายไม่มีนะครับผมคันนี้สภาพเดิมมากสติกเกอร์อยู่ครบตำแหน่งนะครับผมอ่ะ มาดูประตูด้านท้ายกันต่อนะครับ นี่นะฮะเราดึงกันให้ดูแบบนี้เลย โครงสร้างเดิมนะผมสำหรับประตูด้านท้ายเหมือนกับด้านหน้าและประตูด้านหน้านะครับผมนี่สภาพเดิมสวย ไม่มีร่องรอยการซ่อมสีแน่นอนนะครับ สภาพสวยเลยสีก็ไม่มีริ้วรอยพร้อมใช้พร้อมใช้สุดๆเลยนะครับผมเรามาดูในส่วนของด้านท้ายกันต่อนะครับ ด้านท้ายนี่นะคือเปิดขึ้นมาเราจะไม่เจอกับยางอะไหล่แล้วนะครับผมแต่ว่า เราจะเจอกับ ชุดเติมลมยางกับชุดปะยางนะครับผมนะมันก็จะมีในส่วนของน้ำยาปะยางอยู่ด้านในนะครับแล้วก็ปั๊มลมไฟฟ้านะครับผมในส่วนของโครงสร้างวิธีการดูคือต้องรู้ดูอย่างนี้นี่ครับผมคุณกับเจอกับตัวถังด้านล่าง นะครับตัวถังโครงสร้างสวยๆไม่มีการชนนะครับผมในส่วนของด้านท้าย สภาพสวยมากคันนี้อ่านี่ก็คือ ภายนอกนะครับนี่ก็คือในส่วนของภายนอกนะครับผมในส่วนของ รายละเอียดออปชันฟังก์ชันต่างๆเนี่ยเดี๋ยวเราจะขึ้นให้ดูนะครับผมว่าไอ้เจ้ารุ่น สองจุดศูนย์ Hybrid เนี่ยเขามีอะไรบ้างนะผมเดี๋ยวเราไปลองขับกันครับ เราก็มาทดลองขับเจ้า Honda Accord Hybrid คันนี้นะผมตัวรถเนี่ยวิ่งมา เก้าหมื่น กิโลนะครับผมอายุก็ประมาณ สี่ ปีนะครับ สี่ ปี ห้า ปีเนาะ สภาพยังสวยอยู่เลยนะครับผมภายนอกเราพาชมไปแล้วนะผมภายในก็สวยเช่นเดียวกันเดี๋ยวขึ้น insert ให้ดูนะครับในส่วนของเบาะในส่วนของโครงสร้างในส่วนของตัว part ตกแต่งต่างๆนะผมภายในเนี่ยสภาพดีมากนะครับผมทีนี้เรามาลองขับเรามาดูอะไรบ้างดูในเรื่องของการเก็บเสียงอัตราการเร่งนะผมเครื่องยนต์นะครับอัตราการสิ้นเปลืองอ่าอะไรประมาณนี้นะผมเรามาเริ่มกันที่การเก็บเสียงกันก่อนเลยนะผมอันนี้อาจจะเป็นจุดด้อยของรุ่นนี้เลยนะการเก็บเสียงเนี่ยทำได้ไม่ดีเลยนะครับไม่ดีเลยนะตอนที่เราขับอยู่เนี่ย ความเร็วหนึ่งร้อยขึ้นไปนะครับผมเราจะเริ่มได้ยินเสียงลมนะเสียงลมเข้ามาทางประตูนะครับผมอันนี้คือเรื่องจริงไม่ได้อิงนิยายอะไรด้วยนะครับแล้วก็ไม่มีการแต่งอะไรขึ้นมานะมันคือเรื่องจริงเราวิ่งเนี่ย เก้าสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี่ย เราจะได้ยินเสียงลมวื้อวีวิวีวีวีเข้ามาตรงนี้นะค่อนข้างที่จะได้ได้ได้ยินชัดนะผมแต่ถ้าคุณเปิดวิทยุเปิดเพลงฟังเนี่ยเสียงพวกนี้อาจจะไม่ได้ดึงความสนใจคุณมากนะผมอาจจะแทบจะไม่ได้ยินเลยด้วยซ้ำถ้าคุณเปิดวิทยุแต่ตอนนี้เราขับด้วยความเงียบ นะครับเราขับด้วยความเงียบไม่ได้เปิดวิทยุไม่ได้เปิดเพลงนะผม เสียงที่ได้ยินมันชัดแล้วก็ การเก็บเสียงภายนอก มอเตอร์ไซค์วิ่งผ่านรถบรรทุกวิ่งผ่านรถกระบะวิ่งผ่านเงี้ยผมได้ยินหมดเลยผมได้ยินหมดนะผม รวมถึงเสียงพื้นถนนเนี่ยที่รถได้วิ่งอยู่นะครับผม คือถ้าเป็นพื้นที่ลาดด้วยยางมะตอยแบบนี้ผมไม่ได้ยินนะเงียบแต่ถ้าเป็นซีเมนต์นะเป็นซีเมนต์แบบนี้ผมจะได้ยินเสียงยางบนถนนนะผมอาจจะเป็นเรื่องของยางด้วยแหละเพราะว่ายางที่สวมใส่ณตอนนี้เนี่ยที่รถใส่อยู่มันเป็นยางปี สองพันยี่สิบ นะผมยางก็ผ่านการใช้งานมาค่อนข้างเยอะนะผมมามันก็จะมีความสึกหรอนะครับผมในเรื่องของการเก็บเสียงนู่นนี่นั่นนะผมมันก็เลยมีเสียงดังขึ้นมานะผมอันนี้ก็ต้องลองดูนะฮะต้องลองมาขับดูนะในส่วนของ เรื่องเสียงนะผมนะแต่ว่าก็มีวิธีแก้ที่ผมไปอ่านมาในกลุ่มนะครับผมเขาก็ ฟังเสียง เวสป้าวิ่งผ่านนะครับผมเสียงโคตรดังเลยนะเข้ามาในห้องโดยสารเลยนะครับผมอ่ะทีนี้มันมีวิธีแก้นะผมถ้าคุณมีงบถึงนะคุณไป damp นะครับไป damp กันเสียงในห้องโดยสารให้มันเงียบลงนะผมในส่วนของยางขอบประตูเนี่ยที่เสียงลมมันเข้าคุณก็ไปหาตัวยางซีลนะครับผมให้เสียงลมเนี่ยมันเข้ามาได้น้อยลงนะครับผมอันนี้คือวิธีแก้นะที่ผมไปอ่านมานะผมก็เป็นวิธี basic มากๆนะผมเออมันก็แต่มันก็ช่วยได้นะมันก็ช่วยได้ในการ damp ในการติดยางกันเสียงพวกนี้เพิ่มนะครับผมมันก็เพิ่มงบประมาณขึ้นมาอีกนิดหน่อยแต่ได้ได้ห้องโดยสารที่เงียบลงเยอะนะครับอ่านี่ก็คือในส่วนของเรื่องเสียงทีนี้ เรื่องของการขับขี่นะผม Honda Accord Hybrid เนี่ย คือเครื่องยนต์พละกำลังมันมันมีเยอะนะผมถ้าทำงานรวมกันระหว่างมอเตอร์ไฟฟ้ากับเครื่องยนต์นะพละกำลังรวมอยู่ที่สองร้อยสิบห้าแรงม้านะผมพละกำลังเขาเยอะมากนะผมและ Accord Hybrid เนี่ยเขาไม่มีเกียร์นะ เขาไม่มีเกียร์นะครับผมการส่งกำลังของ รถยนต์คันนี้ก็คือใช้มอเตอร์ไฟฟ้าในการขับเคลื่อนนะครับฟังดูแล้วเหมือนรถยนต์ไฟฟ้าเลยใช่ไหมใช่มันคล้ายๆกันนะผมมันเหมือนรถยนต์ไฟฟ้าแต่เพียงแต่ว่ามันมีเครื่องยนต์เนี่ย มาช่วย เสริมกำลังตอนที่เราขับขี่ด้วยความเร็วนะครับผมความเร็วสูงและความเร็วคงที่เครื่องยนต์เขาจะมาช่วยนะผมหรือว่าพลังงานใน แบตเตอรี่เนี่ยมันเหลือน้อยเครื่องยนต์เขาจะมาช่วยปั่นไฟนะครับผมอ่าอันนี้ก็คือการทำงานของในส่วนของระบบ Sport Hybrid เอ็ม เอ็ม ไอ อ่า ไอ เอ็ม เอ็ม ดี นะครับผมของ Honda Accord ที่เขาใช้งานนะ ก็คือมันจะมีอยู่สามโหมดในการขับขี่นะ โหมดแรกคือ อี วี Mode นะผมอันนี้คือใช้มอเตอร์ไฟฟ้าดึงพลังงานจากแบตเตอรี่มาใช้นะผมแต่ว่ามีเงื่อนไขคือ ความเร็วต้องไม่เกินหนึ่งร้อยยี่สิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงนะผมและพลังงานในแบตเตอรี่ต้องมีนะครับในส่วนของ อี วี Mode นะ โหมดที่สองคือ Hybrid Mode นะผมในส่วนของ Hybrid Mode เนี่ย มันก็เป็นมอเตอร์ไฟฟ้าในการส่งกำลังเหมือนเดิมนะผมก็ดึงพลังงานไฟฟ้าจากแบตเตอรี่มาใช้นะผมแล้วก็มีเครื่องยนต์เป็นตัวปั่นไฟนะครับมีเครื่องยนต์เป็นตัวปั่นไฟหากว่าเราขับขับไปไฟในแบตเตอรี่มันเหลือน้อยเครื่องยนต์ก็จะทำติดการทำงานขึ้นมาปั่นมอเตอร์ตัวแรกให้ทำงานและมอเตอร์ตัวแรกเนี่ยก็ปั่นกำลังไฟไปที่มอเตอร์ตัวที่สองนะครับผม แล้วก็ส่งกำลังไปที่ล้อนะถ้ามันมีกำลังเหลือมันก็จะเก็บเข้าไปในแบตเตอรี่นะครับผมเพื่อเป็นการชาร์จไฟนะอันนี้คือโหมดไฮบริดของเขาอีกโหมดนึง คือ Engine Mode นะครับในส่วนของ Engine Mode เนี่ยฟังดูก็คือเหมือนเครื่องยนต์ทำงานนะแต่จริงๆไม่ใช่นะผมเป็นการทำงานร่วมกันระหว่างมอเตอร์กับเครื่องยนต์นะครับผมเครื่องยนต์นะฮะเมื่อกี้ในส่วนของระบบไฮบริดคือเขาไปปลุกในส่วนของมอเตอร์ตัวที่หนึ่งมาปั่นไฟใช่ไหมแต่ถ้าเป็น Engine Mode เนี่ย จะมีชุดคลัตช์นะผมจับการทำงานนะผมและส่งกำลังเครื่องยนต์ไปที่ล้อนะครับกับมอเตอร์ไฟฟ้านะครับเขาก็ส่งกำลังไปที่ล้อเหมือนกันซึ่งจะเป็นการทำงานร่วมกันระหว่างเครื่องยนต์กับ มอเตอร์ไฟฟ้านั่นคือในส่วนของโหมด Engine นะครับผมอ่าอันนี้ก็อธิบายให้ฟังแบบคร่าวๆแบบรวบรัดนะน่าจะเข้าใจกันนะครับผมและมันยังมีตัวช่วยการขับขี่อีกหนึ่งตัวก็คือ Sport Drive นะครับผมมันจะอยู่ตรง ตรงเกียร์เนี่ยมีให้เรากดนะครับผมในส่วนของ Sport Drive เนี่ยก็คือ จะช่วยลดการตัดต่อกำลังให้สั้นลงนะครับผมกล่าวคือเครื่องยนต์มันก็จะทำงานนานขึ้นทำงานบ่อยขึ้นนะครับผมแล้วก็ลดการตัดต่อกำลังระหว่างเครื่องยนต์กับ มอเตอร์ไฟฟ้าเนี่ยให้น้อยลงนะครับผมอันนี้คือในส่วนของ Sport Drive นะครับที่เราต้องกดเอาเองเนาะก็อยู่ตรงเกียร์ตรงนี้นะครับผมก็คือจะกินน้ำมันขึ้นนั่นเองนั่นแหละไม่มีอะไรนะครับผมแล้วก็ลดการตัดต่อกำลังลงให้มันเหลือน้อยลงแค่นั้นเองนะครับผมในส่วนของ Sport Drive อ่ะอันนี้ก็คือ การทำงานของ Accord Hybrid นะครับผมทีนี้ในเรื่องของการขับขี่เนี่ย คุณไม่ต้องห่วงเลยว่ามันจะอืดนะครับ ใน ระบบไฮบริดแบบ ไอ เอ็ม เอ็ม ดี นะครับผม ของเขาเนี่ยมันอย่างที่บอกคือมันเป็นตัวมอเตอร์นะ เป็นตัวมอเตอร์ส่งกำลังไปที่ล้อโดยตรงไม่มีชุดเกียร์นะผมซึ่งแน่นอนว่าอัตราการทดจะต่ำมากๆนะผมเพียงแค่ศูนย์จุดเท่าไหร่เองนี่แหละนะครับมันต่ำมากเพราะว่ามันเหมือนกับรถไฟฟ้าไงเวลาเราเหยียบคันเร่งไปเนี่ยสมมติเราเหยียบปุ๊บ มันพุ่งไปเลยมันไม่ต้องรอไม่ต้องมารอรอบไม่ต้องมารอ torque นะครับเหยียบปุ๊บพุ่งปั๊บแป๊บเดียวเองไปหนึ่งร้อยยี่สิบแล้วนะครับผมอันนี้คือเป็นข้อดีของระบบไฮบริดของ Honda Accord นะคือถ้าคุณต้องการรถที่อัตราการเร่งดีๆนะครับต้องการรถที่ประหยัดน้ำมัน Honda Accord เนี่ยตอบโจทย์มากนะครับผมเป็นอะไรที่แบบดีขับสนุก ขับมันนะครับ Honda Accord ทำได้นะแล้วก็จุดเด่นอีกอย่างหนึ่งก็คือเรื่องของความประหยัดน้ำมันนะครับผมคุณไม่ต้องมาแต่งตัวเลขไม่ต้องมาแบบขับด้วยความเร็วแปดสิบ ร้อย ความเร็วคงที่รอบคงที่ คุณขับแบบทั่วไปเหยียบไปเลยนะผมเหยียบไปเลยจะเร่งแซงก็เร่งไปเลยนะผมไม่ต้องมาแต่งตัวเลขว่าเอ้ยเดี๋ยวถ้ามันเกินกว่านี้ระบบมันจะกินน้ำมัน คือผมขับเนี่ย เอ่อเกือบยี่สิบกิโลเมตรมาแล้วนะเนี่ยที่ขับวนไปวนมานะ อัตราการบริโภคน้ำมันที่คอมพิวเตอร์ในรถเขาคำนวณได้คือ ยี่สิบจุดแปด กิโลเมตรต่อลิตร แต่เอาจริงน่าจะประมาณสิบแปดกว่าๆเนาะสิบแปด สิบเก้าแถวๆนี้แหละถ้าเอามาหารกันจริงๆนะ ก็ถือว่าประหยัดนะผมผมก็ไม่ได้แต่งตัวเลขอะไรผมก็ขับตามปกตินะผมเร่งแซงบ้างหนึ่งร้อยยี่สิบบ้างหนึ่งร้อยกิโลเมตรบ้างนะผม คือมันก็ประหยัดอยู่ดีอะนะเห็นไหมไม่ต้องแต่งอะไรเลยคุณขับทั่วไปเนี่ยโคตรประหยัดนะผมประหยัดกว่า Camry Hybrid อีกนะผมบอกตรงนะสำหรับ Accord นะเออแต่ว่า Camry เขาก็มีจุดเด่นจุดดีของเขาก็คือในส่วนของการตัดต่อส่งกำลังต่างเนี่ยมันเรียบเนียนมันแทบจะไม่รู้สึกเลยนะผมแล้วก็ช่วงล่างเนี่ยมันจะไม่ค่อยตึงตังเหมือน Honda Accord นะผม Honda Accord จะค่อนข้างตึงตังนิดนึงนะคุณต้องมาลองเอาอะไรอีกนะตอนนี้ที่ผมขับอยู่มันก็เออรู้สึกอย่างนั้นจริงๆมันไม่สมกับเป็น D segment เลยอันนี้พูดจากใจนะครับคือเป็นรถเก๋ง D segment นะถ้าเทียบกับ Camry Camry จะนุ่มกว่าเนียนกว่านะผมแต่ Accord เนี่ยมันจะแบบขับสนุกก็จริงแต่ว่าช่วงล่างตึงตังไปหน่อยนะครับอันนี้ก็จุดดีจุดด้อยต่างกันนะอันนี้บอกกล่าวกันนะครับบอกให้ฟังบอกให้ฟังเนาะอ่ะทีนี้ เรื่องของความประหยัดน้ำมันไปแล้ว เรื่องของการขับขี่ไปแล้ว เรื่องของจุดอ่อนของตัวรถไปแล้ว แล้วคุณต้องรู้อะไรอีกนะครับ คือหนึ่งเลยนะ Honda Accord เนี่ยพวงมาลัยเขาค่อนข้างเบานะผมไม่เหมาะกับการขับเร็วอ้าวมันก็สวนทางกับเรื่องของอัตราการเร่งที่ มันแรงมากๆ ถูกต้องไหมคือรถเนี่ยมันมันตอบสนองได้ไวต่อเท้ามากเหยียบปุ๊บพุ่งปั๊บนะครับผมอัตราการเร่งดีมากเร่งแซงนู่นนี่นั่นปูดปราดแต่พวงมาลัยแม่งเบามาก ถ้าคุณขับเร็ว ถ้าเป็นคนขับรถเร็วนะ ร้อยสามสิบร้อยสี่สิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี่ย คุณจะแทบแบบ มันมันวิววิวอะเอาตรงมันวิววิวว่าพวงมาลัยมันเบาไปอะเอออันนี้ก็บอกให้เป็นข้อมูลนะผมถ้าคุณเป็นคนขับรถเร็วนะแต่ถ้าคุณขับทั่วไปไม่มีอะไรนะครับผมรถขับดีไม่มีปัญหานะผมและคันนี้เนี่ยสี่ปีแม่งยังขับดีอยู่เลยนะ เออก็ ก็จะขอฝากคันนี้ไว้แล้วกันนะผมท่านใดที่สนใจนะฮะอันนี้ผมก็มาลองให้นะผมก็มาลองให้ข้อดีข้อด้อยจุดดีจุดอ่อนอะไรพวกนี้นะผมก็บอกกันทั้งหมดเลยไม่มีกักกันเลยนะครับผมแล้วก็คันนี้สภาพสวยมาก แปดแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทผมว่าคุ้ม ผมว่าคุ้มออปชั่นเขามีให้แบบเยอะเลยนะผมเยอะมากนะผมเดี๋ยวผมขึ้นออปชั่นให้นะวันนี้ก็ไม่ได้ค่อยได้บอกเรื่องของฟังก์ชันออปชั่นต่างๆนะผมหลายๆท่านผมคิดว่าคงรู้กันอยู่แล้วนะผมหรือว่าท่านใดที่ไม่ได้เก่งเรื่องรถก็เคยผ่านรีวิวมาบ้างแล้วแหละนะครับผมนะผมก็จะขึ้นเป็นข้อความให้แล้วกันว่ามีออปชั่นอะไรบ้างภายนอกภายในความปลอดภัยต่างๆนะครับผมเดี๋ยวจะขึ้นให้นะครับสำหรับวันนี้นะผมก็ขอฝากคันนี้ไว้แล้วกันนะผม Honda Accord Hybrid สองจุดศูนย์ นะครับเลขไมล์ เก้าหมื่น กว่ากิโลเท่านั้นเองนะฮะในส่วนของราคาก็ แปดแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะครับผมสนใจโทรมาได้เลยเบอร์เดิม ศูนย์ เก้า ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง เก้า นะครับผมสำหรับวันนี้กอล์ฟห้ามสีวัดขอตัวลาไปก่อนและพบกันใหม่ครั้งหน้าสวัสดีครับ